ของสอสิริมงคลร่วมบรรเลงรับร้อง
ดีมาก
กราบขอบพระคุณครับ
บางลายและแลทราย
มีงานมีการก็ตามเรียกใช้กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ผมมังราย ไว้ วอน ที่ครูสอนไม่เว้น ครูให้สิทธิ์เป็น จุดเด่น ครูนั้นมันเป็น เรือจ้าง บางคนก็อัก กตัญญู ลืมครูเสียแล้วจริงๆเมื่อครูส่ง ถึง ตะลิง ก็ทิ้งทิ้ง เรือจ้าง
นี่ครูทุกคน ยอมอุทิศ ก็อยากให้ศิษย์ ได้ดี บางคนเป็นรัฐมนตรี เพราะบารมี ครูสร้าง พระคุณของครู จะช่วยทำให้เจ้าเป็นคุณนาย คุณนา
ครับครู
อะไร แลตาย
ครับครู
เจ้าทั้งสองเป็นศิษย์ครูผู้เก่งแล้ว ได้ยินเสียงแล้วครูไปก่อนนะ
ครูรีบร้อนเหลือเกินนะอย่างเงี้ย
ข้าดีใจเหลือเกิน ที่เราทั้งสองคน ได้เป็นศิษย์เดียวกัน ด้วยการดูแลและให้วิชาของราชครู ถ้าหากข้าไม่มีเจ้า
ก็มีมีวันนี้ พร้อมทั้งท่านราชครู ที่คอยแนะนำศิษย์
แลทราย เจ้าคือลูกชายของนรภา แม่ทัพใหญ่แห่งพม่า พ่อของเจ้าเป็นคนเก่งฝากเจ้าไว้กับข้า เจ้าก็วิชาพอตัวแล้ว เจ้าจะไปกับครู หรือจะเดินทางกลับไปบ้านไปหาพ่อเจ้าก่อน
จริงๆแล้วศิษย์เองนี้ก็อยากไปกับครู แต่ว่า ศิษย์อยากกลับไปหาพ่อก่อน
ถ้าอย่างนั้นครูขอให้เจ้าโชคดีมังลาย เจ้าเป็นผู้เก่ง มีวิชาพอตัวครูคิดว่าต่อไปภายภาคหน้า เจ้าจะเป็นที่พึ่งขององค์กษัตริย์เรมังยีเช่นนั้นเจ้าไปกับครูครูจะพาเข้าเมืองหลวงไปฝากเป็นทหารต่อกษัตริย์เรมังยี ไป ไปเถิด ไปด้วยกัน เออ ไม่ทันช่าง จงมุ่งหน้า เข้าในเมือง ที่ยิ่งใหญ่
ขอบคุณท่านครู เอ
ขอให้เจ้าโชคดีแล้วเราคงจะได้เจอกันอีกแง่ทราย
จะมุ่งหน้า ตรงไป ไม่ได้ช้า สิทธิ์แง่สายต้องกราบลา เอ่ยไม่ช้าใหญ่ สิทธิ์นี้ ดีใจ ได้มีครู